ใจอะ
ตกใจอีกแล้ว
ตกใจมาให้ลำพาชุพล
ให้ชุมพลมาเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหเล่นหน้าเล่นตาโอ้โห
ลำให้กับ ช็อปไนกี้ชั้น4
สงสัยนอนเยอะ
ถวายเลยเหรอ ถวายช็อปไนกี้ชั้น4ฮะ
อารมณ์ดีนะมึงอะ
แล้วจัดแจงแต่งกายเอ่ยพายชุมพาแล้วจัดแจงแต่งกายเอ
คือใครวะ
ใครอะ
่ยพายชุมพาปลอมตนเป็นหนุ่มนา
ไหนอะ
เออ
อ้าว
พาเพลินโอ้แม่บัวแหลกแย้ม เจ้าช่างแจ่มเหลือใจ
มาด้วย
เคยมองตัวบ้างไหม
ไอ้ชา
ใครๆชอบน้องและมองกันหมดเมือง
ไอ้นั่นน่ะ แต่เดี๋ยว
ผิวกระดำ
เฮ้ย ชาชาชา
อาศัยแดงคำคมคมเหลือง
ว้าวว้าว
น้องอยาก
เอ๊ะเอ๊ะ
โกรธเคืองก็คนทั้งเมืองเรื่องลือใช่ไหม
มาลำต่ออีกเอ้า
นุ่งผ้าตามาคดเอยสกอตแลนด์
ที่ไหน
นุ่งผ้าตามาคดเอยสกอตแลนด์
ใครวะ
เออ
แล้วจึงเป่าแคนสักสามทีเอ้ยเอ้ยโอ้ ละนายโอ้ละนายหน่อยเอ้ย
โอ้ ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยถือหอกสัตโลหะเอ้ยจากมหาชัยถือหอกสัตโลหะเอ้ยจากมหาชัย
ควง นั่นน่ะ ควง อันนี้เนี่ย
พม่า
คุณแผนขี่บิ๊กไบค์
จ้ากูไปทำไมเว้ย เอาอีกแก
ใส่ เต็มเลย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ขึ้นสะพาน ทางลูกลัง ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟเขียว ไฟแดง ไฟแดง
เฮ้ยผ่าไฟแดงแล้ว
โอ้ย
มึงผ่าไฟแดงแล้ว
โอ้ยซ่า
แม่งโคตรเท่
ไม่น่ามึนจริงๆเล่นไม่ได้อย่างมึงหรอกกูบอกเลยสนับขายานเป็นหนังกระติกแล้วเปลี่ยนบ้างมึงอ่ะ
เลิกใส่
ถึงจะ
มึงบอก
ได้มั่งถุง
ก้นมัวให้กูเปลี่ยนอันนี้มึงให้กูเปลี่ยนเรื่องเล่นเด้ง
ทำไมที่สบายยังเปลี่ยนได้เคยเปลี่ยนสลับเข่าไปบ้างวะ
กระชับไง
มันไม่มังลูกตบ
อ๋อ
เจ้าเหนื่อยหรือไม่
โอ้ไม่เหนื่อยดอกจ้า
ฮะคุณพระช่วย
เดี๋ยว มึงฮ่าฮ่าหาอะไร
อ้าวทำไมนุ่นฮะได้อะ
อย่าว่า
ไม่ใช่หน้าที่มึงเอาฮ่าฮ่าหาดิ
อย่าว่าเขา
ไม่ไปฟังมันไอ้นี่ปัญญาอ่อน
อีปัญญาดี
ใช่
โอ๊ยในโรงนี้ไม่มีใครเต็มเท่าคุณนะคุณจะบอกให้
อะไรนะ
สติสตังค์
เป็นไง
มึงนี่บ้าจริงๆ แม่ ก็เนี่ยไปเชียร์มันอย่างเงี้ยมาถึงได้บ้ากันทุกวันนี้ไง โอ๊ย
เล่นตั้งนานทำไมไปหาที่แหวนอยู่อย่างเดียวเลย
เหรอ มึงเชื่อกูเถอะ ไอ้แหวนพวกเนี้ยสำคัญ
ตายเสียงแห้งแล้วมั้ง
เห็นไหม นี่กูแค่ชะแงะหนามาเนี่ยโคตรเท่เลยมึง
ช่างแงะ
ไหนทำสิ ไหนลองหันไปแล้ว
มึงดู
นะ
นั่น
แล้วคนอื่นทำไม่เท่เหรอ ใครทำก็เท่เปล่า
ไหนพี่ ไหนลองทำดิ
เอาทำที่คนอื่นทำไม่มีดอกคนอื่น
ลองทำดิ
พี่โจ้ไปพี่โจ้
ทำไม่มีดอกมึงเชื่อกูดิ
มึงเลือกตัวถูกแล้ว
คนอื่นทำมันก็เขาก็กรี๊ดเหมือนกันแหละ
ก็เท่เหมือนกันนะเอาดูดิ
ชะแงะหนาชะแงะหนา
ช่างแงะนะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้
โอ้นั่งเลยหมาเห่าหมดแล้ว หมาเห่า
เอา พี่นุ๊กแกดีกว่า
พ่อไม่น่าออกไปเลย
พี่นุ๊กแกไปชะแงะหน้าดีกว่า
มันจะอายเขานะเติ้ล
ไปชะแงะหน้าดีกว่า
แกนายพ่อหน่อย
นิดนึง
ทำให้พ่อหน่อยทำหล่อๆเลยลูก
ชะแงะหน้าคู่เลยได้ไหมขอคู่เลยได้ไหมขอคู่เลยได้ไหมเอาคู่
เออขนมหนึ่งของท่านนั้นเราต้องทำตามเขานะ
โอ้ยอิสระใหญ่
พร้อมนะหนึ่งสองสามชะแงะหน้า เสร็จแล้วต่อไป
ทำไมเสียงกระพือจัง
จบแล้วครับต่อไปขอเชิญบ่าวสาวตัดเค้กได้เลย
เฮ้ย
ยัง
เล่นลิเก
มีความสุขว่ะ
มีความสุขไหม
ฮะ อะไรนะเวลายังเหลือ
เวลาเหลือ
เฮ้ย นักเลง
กูไอ้นี่ตั้งแต่ให้ ไอ้นี่กูขี่บิ๊กไบค์แล้ว กีเนี่ยจักลองเลยดู
ดำดง
ไม่นะจ๊ะ
แหวน
นี่นะจ๊ะ
มึงก็แพ้ทางมันอย่างนี้แหละ ดีๆไม่ชอบ
มึงสองคนดูมีความสุขนะ
เฮ้ยนะจ๊ะ
นี่จะมีใครได้ดูดำดงใกล้เท่ากูไหมเนี่ย
ยังไง
พ่อจงภูมิใจไว้เถิด ว่าเจ้าคือหนึ่งเดียวที่ได้ใกล้ข้า
น้อย
อยู่ใกล้ๆข้าเนี่ยข้านงหน้าตัน เอา ดูถั่ว แล้วเพื่ออะไรผิดไปกันนั้นหรือ เขาไม่ได้ ก็เขาทำแบบนี้เขาไม่ได้ทำพระเสด็จพ่อแล้ว
ไม่เป็นไรลูกไปทำ
เขาทำไม่ได้นะ
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ไก่ตันเขาไม่ได้เขาเหม็นหน้ามัน
เขาเหม็นหน้า
นี่ไม่ได้ละหัวเราะเสียงดังเกินรำคาญ ไอ้นี่มันไม่ได้หรอกหน้ามันสี่เหลี่ยม
เวน
เจ้าคือคนนี้คือ เอ ไอเอนะ โอเล่นเจอ ไม่จ้ะ
อาจารย์
ทั้งสองจึงได้จ้องตากัน
กู
ตามองตาสายตาและกระจ่องมองกันหรือสึกเสียวซ่านหัวใจถ้าไม่รักฉันก็ไม่รักเฮ้
นั่นแหละ
มึงนี่น่าลืมจริงๆ
กู หนาวก็หนาวต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกชีวิตกูเนี่ย
เขาก็นั่งดูกันได้เนาะ เอา มึงทำอะไรอีกแล้ว
เป็นไรไปน่ะ
เฮ้ยง่วงหรือเปล่าเนี่ย
มึงหลับถวายพ่อแก่เหรอ
หลับไม่หลับเปล่าหันตูด
ข้ากำลังสารภาพบาปอยู่
เดี๋ยว
บอกดิ
อันนี้พ่อแก่ไม่ใช่โบสถ์ศาสนาคริสต์
เอาลืม
ดำดง
เอ๊ะจ๊ะ
ข้าเห็นในความพยายามของเจ้านะ
จ้า ไอ้นี่จะจับให้
มึงซื้อทิ้งได้ไหมฮะ มึงเนี่ย
โอ้ย
เขาเรียกว่าหัวเราะแบบประหยัด
เต็มใจหัวร้อน
ดำดง
ฮะ
แหวนวงนี้นะ เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆแต่ว่า ข้าไม่ได้มอบให้เจ้า ข้ามอบให้หญิงคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าอินทิรา ผู้หญิงคนนั้นคือคนรักของข้า และในชาตินี้
โอ้ยร้องไห้ โอ้ย โอ้
อินทิรานั้นคือคนรักของข้า และในชาตินี้ข้าสัญญาว่า ข้าจะรักนุ่นคนเดียว
เฮ้ย
เดี๋ยว
นอกเรื่องแล้ว
อันนี้ผิดได้หรอกแล้ว ผิดได้หรอกแล้วผิดได้หรอกแล้ว
โทษทีโทษที
เอาใหม่เดี๋ยวพอ3 2เอาใหม่นะตั้งสติตั้งสติ
ได้
งานคืองานเรื่องจริงคือเรื่องจริงอย่าเอาเรื่องจริงมาปนกับงาน เอาใหม่นะ3 4 action
อินทิราคือผู้หญิงที่ข้ารัก และในชาตินี้ ฉันจะรักเพียง อินทิราเท่านั้นไม่ใช่เจ้าดำดง โชคดีนะ
ไว้เจอกัน
ไปก่อนนะแม่แม่ ไปหาพ่อพ่อดีกว่า
ปล่อยเขาเถอะดำดง
หนูไม่เป็นอะไรเลย
เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไรเลย
นี่แหละลูก ผู้คนน่ะสมัยนี้เขาก็มองคนแค่แวบเดียว ดูคนกันแค่ภายนอก บางคนแต่งกายไม่ดี พูดจาไม่ค่อยดี ก็อาจจะมองดูเขาไม่ดี แต่พ่อใช้ใจมองหนู ทุกวันเวลาหนูมีแต่ความสุข มีแต่ความสนุกมอบให้กับผู้คนรอบข้าง หนูรู้ไหมลูก หนูคู่เพชรแท้ เพชรที่ส่องแสงไปทั้งวงการ ทำให้ทีมงานบ้านบารมีเล็กๆทีมงานนี้ ได้ไปณสถานที่ต่าง ได้มีเกียรติแก่ทีมงาน ก็เพราะว่าตัวหนูดำดง และเช่นนั้น การทำดีของหนูนี่แหละ มันจะเป็นตัวอย่าง และจะเป็นรากฐานให้กับพวกเรา ไม่ว่าเราจะเจอพายุ ไม่ว่าเราจะเจอกี่ปัญหา เราจะมีดำดงและทีมงานบ้านบารมี และ FC ทุกท่านร่วมกันโอบกอดและสนับสนุนดำดงตลอดไปลูก วันนี้สั้นๆแต่ได้ใจความ ถ้ามีดำดงก็ต้องมีกฤษดา ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่ก็ต้องบอกพ่อด้วยนะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวดำดงหน่อยครับ วันนี้ สะเทือนทั้งกทมเลยครับ จำเป็นจะต้องกลับสู่ภูมิลำเนาเดิมครับดำดงย้อนกล่าว